GadGuan ลองนิดหน่อยแล้วเล่าครับ รถคันนี้เป็นรถที่ผมอยากบอกว่าผมรอให้มันมาขายที่ไทยนานมากในที่สุดก็มาอย่างเป็นทางการแล้วครับ ที่อยู่ข้างๆผมนี่คือ XC90 ไฟฟ้าล้วน หรือในชื่อ EX90 นั่นเองนะครับ EX90 ถือเป็นรถยนต์ที่รวมเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างของ Volvo และเทคโนโลยีการขับขี่แบบรถยนต์สมัยใหม่เข้าไว้ด้วยกัน แล้ววันนี้มาถึงไทยแล้วนะครับ ในราคาเปิดตัว สี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท แถมได้ตัว Ultra Twin Performance นั่นก็คือตัว ห้าร้อยยี่สิบห้า ม้านั่นเอง รายละเอียดสำคัญสำคัญของ EX90 ตัวนี้มีอะไรบ้าง เทปนี้เราตามไปดูกันดีกว่าครับ ก่อนจะไปดูรอบคันกันนะครับ ตัว Ultra Twin Performance เนี่ยก็คือให้แบตมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลวัตต์อาวนะครับ วิ่งได้ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า กิโลตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ พร้อมแรงม้าอีก ห้าร้อยสิบเจ็ด ตัวนะครับ สเปคไทยนะครับผม อ่ะ ก็เรียกว่าจัดเต็มทั้งขนาดแบต แล้วก็จัดเต็มทั้ง Performance สมคำว่า Ultra Twin มา detail หลักๆนะครับ ก่อนอื่น XC90 ที่ต่างประเทศเพิ่ง Minor Change ไปหมาดๆ ที่เป็นตัวสันดาปหรือตัว Plug-in ก็ตาม เพราะเป็นไฟฟ้าล้วนเนี่ยธีมการออกแบบเขาจะเป็นธีมการออกแบบเดียวกับ EX30 ที่เปิดตัวไปก่อนหน้า นั่นคือเราได้signature หลักของ Volvo ที่เรียกว่าค้อนทอ ตรงเนี้ยครับที่เป็นตัว T อันเนี้ยเหมือนที่เราเคยบอกไปก็คือ signature นี้ก็คือเป็นค้อนและขวานของทอเทพเจ้าสวีเดน แต่สิ่งที่แตกต่างคือชิ้นนี้ทั้งหมดรวมถึงตรงนี้แล้วไฟตรงกันชนเนี่ยครับมีการแยก layer ของหลอดให้มากขึ้น แล้วมันแยกแล้วมันดียังไง นั่นคือมันสามารถทำไฟหรี่ไฟสูงไฟต่ำได้ เรียกว่าเรียงเป็นชิ้นตรงนี้ไปเลยครับผม แล้วเวลาทำไฟเลี้ยวก็คือมันก็จะเป็น T อย่างสวยงาม แล้วพอมันเป็นรถยนต์ไฟฟ้าใช่ไหมครับ ชิ้นที่เป็นพวกช่องดักลมต่างๆ รวมถึงสัญลักษณ์ Volvo ที่เราเห็นเนี่ยจึงสามารถทำเรียบได้ เพราะฉะนั้นดีไซน์ธีมของเขามันจึงออกมาเหมือนกับฝั่งของ EX30 นั่นเองนะครับ แล้วถัดมาเส้นสายด้านข้างเนี่ย ความเปลี่ยนแปลงหลักๆอ่ะถ้าเรามองที่ไปที่เจ้า XC90 โฉมก่อน Minor Change แล้วพอ Minor Change มาปุ๊บ เส้นมันชัดขึ้น sleek ขึ้น แล้วก็ดูมีมัดกล้ามที่สวยงามมากขึ้น กล่าวก็คือของเดิมอ่ะมันเรียบแล้วมันดูดีอยู่แล้ว แต่ของใหม่อ่ะผมรู้สึกว่ามันเป็นการเรียบที่สามารถส่งให้รถคันนี้มีอายุตลาดได้มากขึ้น แล้วเปลี่ยนใหม่อีกอย่างก็คือเราได้มือจับประตูซ่อนแบบนี้ครับ ก็คือเมื่อรถปลดล็อกเนี่ยมันจะยกกึกเนี่ยซึ่งเราก็สามารถสอดมือได้ แล้วเวลาเราล็อกมันก็จะพับเรียบไปอ๋อรถคันนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายตัวโชว์นะครับผมตัวพวงมาลัยขวายังไม่ได้มา และอีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนไปกระจกมองข้างชิ้นนี้ครับ เราเห็นกระจกมองข้างชิ้นนี้มันจะเหมือน EX30 นั่นก็คือกระจกไม่มีกรอบเป็นกระจกชิ้นเรียบ แต่ว่าพวก blind spot และอุปกรณ์ความปลอดภัยต่างๆ ให้มาครบ และอันหนึงที่ผมเชื่อว่าพอมองไปมันจะเด่นสะดุดตาแต่แอบขัดใจนิดนึงคือสิ่งนี้ครับ นี่คือเซ็นเซอร์ LiDAR ประจำรถนะครับ ซึ่งเซ็นเซอร์ LiDAR ตัวเนี้ยทำงานร่วมกับ NVIDIA Orin ที่ทำให้ระบบการขับขี่อัตโนมัติ รวมถึง Detect คนหรืออะไรต่างๆเนี่ยทำได้แม่นยำมากขึ้น เพียงแต่ว่าด้วยข้อจำกัดของเซ็นเซอร์ มันก็เลยดูปูดๆใหญ่ ๆ แบบนี้นิดนึง ซึ่ง เอ่อถ้าแซวกันก็คือเราอาจจะต้องหาป้ายแท็กซี่มาแปะแต่ว่าไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ แต่ผมว่ามันก็ดูดีอยู่ ถัดมานะครับ ล้อ ยี่สิบสอง ลายนี้ด้วยความที่มันเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแล้วเนี่ย ความ aero ของเขาแล้วก็เส้นสายแบบสไตล์ Volvo อ่ะ แล้วเป็นล้อบังลมเนี่ย ล้อนี้ผมให้เป็นล้อรถยนต์ไฟฟ้าลายหนึ่งที่สวยที่สุดเท่าที่แบรนด์จะออกแบบได้นะครับผม ทั้งคันอ่ะพอเรามองไปอ่ะมันจะไม่ได้ต่างจากรุ่นก่อน minor แต่สิ่งที่มันยังคงก็คือมันยังมีความเป็น Volvo ไว้ครบ และที่สำคัญคือ เรายังได้ท้ายนะครับที่เป็นสไตล์ตัว T ฟืดอย่างเงี้ยแบบเดียวกับ Volvo ในยุคคลาสสิกก็ยังเก็บเอาไว้ทั้งตรงสันตรงนี้ แล้วก็ไฟท้ายตรงนี้ และพอเราดูตรงนี้เราก็จะค้นพบว่ามันก็คล้ายๆกับฝั่ง EX30 ที่เพิ่งทำไปก่อนหน้า เพราะฉะนั้นธีมการออกแบบรถยนต์ไฟฟ้าจาก Volvo ก็คือยังอยู่ครบ เมื่อรวมกับ Typeface ตรงนี้คำว่า Volvo และ EX90 Twin Recharge อันเนี้ยคือนี่เป็นการ minor ครั้งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าสามารถทำให้รถที่สวยและเรียบอยู่แล้วเนี่ยดูดีมากขึ้นนะครับผม แล้วก็แน่นอนครับฝาท้ายไฟฟ้า ที่เปิดได้ด้วย keyless มือกดเตะเปิดหรือ everything jingle bell เหมือนเดิมอ่ะ ข้างนอกสวยแล้วครับ แต่ข้างในเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงจาก XC90 ที่เปลี่ยนไปเยอะมาก เพราะมันเป็นเวอร์ชันรถยนต์ไฟฟ้าหลาย ๆ อย่างก็จะรักโลกและดูclean มากขึ้น ดูเป็น Volvo มากขึ้น ความห้องนั่งเล่นแบบสแกนดิเนเวียนเป็นยังไง ขอเชิญที่ด้านในต่อครับ เอาละครับ ผมอยู่ภายในของ EX90 แล้วนะครับ จะไม่คุ้นตานิดนึงเพราะว่ามันเป็นพวงมาลัยซ้าย จริง ๆ เราจะต้องได้นั่งพวงมาลัยขวานะครับ ซึ่งเดี๋ยวมาครับ รถโชว์เขารีบก็เลยเอาพวงมาลัยซ้ายมาโชว์ก่อน ก่อนอื่นเลยเนี่ย ภายในถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่สุดของ EX90 เช่นเดียวกับ XC90 ตัว Minor Change เช่นกัน อ่ะ อย่างแรกเราจะได้ชุดคอนโซลใหม่หมด เบาะทรงใหม่หมด รวมถึงวัสดุต่างๆ การจัดวาง layout รวมถึงจอตั้งเนี่ยที่มีขนาดและดีไซน์ใหม่หมด กล่าวคือของเดิมอะครับ มันจะเป็นจอที่เล็กกว่านี้ แล้วก็มีcontroller ตรงนี้ แต่ว่า control ตอนเนี้ยย้ายมาฝั่งนี้แล้ว แล้วก็เป็นจอเต็มที่เป็น Android base เรียบร้อยเลย รวมถึงหน้าปัดที่เป็นหน้าปัดแสดง status ต่างๆ เหล่านี้อยู่ตรงนี้เลย ถ้าให้ตั้งข้อสังเกตคือ รถที่ใช้หน่วยประมวลผล Snapdragon แปดห้าสองอ่ะซีรีส์แปดสิบห้า ทั้งหลายเนี่ยที่เป็น โฟร์ car แล้วก็ NVIDIA Orin ในการควบคุมระบบขับอัตโนมัติอ่ะมักจะได้จอสไตล์นี้กับจอกลางแบบนี้ เพื่อรวมกับเซ็นเซอร์และการใช้งานต่างๆ และเหมือน EX30 ก็คือการควบคุมต่างๆ ของห้องโดยสาร จะอยู่บนจอสัมผัสเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นแอร์การตั้งค่ารถ รวมถึงแผนที่แล้วก็ให้บริการอย่างพวก YouTube Spotify มาบนจอเรียบร้อยเลยครับ แล้วมันก็เรียบขึ้นเพราะว่าพวงมาลัยก็คือจำนวนปุ่มมันน้อยลงมากเหลือเท่าที่ใช้แท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สายตรงนี้นิดนึง เครื่องเสียงหลักนะครับ Volvo ก็ยังผูกมิตรกับ Bowers and Wilkins เพราะฉะนั้นเราได้ความชัดแล้วก็ความไพเราะของเสียงแบบว่าสไตล์ Bowers and Wilkins แน่นอนอ่ะและอย่างที่อยากบอกคือวัสดุต่างๆที่เห็นนี้เป็นวัสดุรีไซเคิล โดยธีมการออกแบบที่ Volvo เรียกใน EX90 เนี่ยเรียกว่า Nordico ซึ่งเป็น feel สไตล์แบบป่าในสวีเดน ที่ทำให้รู้สึกอบอุ่นมากขึ้น ซึ่งไอ้วัสดุผ้าตรงเนี้ยรวมถึงการออกแบบต่างๆ ตรงเนี้ยมันนั่งแล้วกระชับมากขึ้น รวมถึงมีความเป็น Volvo อย่างหัวอันเนี้ยที่เป็นหัวกันกระแทกเวลาชนเนี้ยก็สามารถออกแบบให้ดูเป็นวัสดุรีไซเคิลแบบหนังเจาะรูอันนี้รวมกับดีไซน์เดิม แล้วมันดูเข้ามากเลยครับอ๋อสำหรับ XC90 หลายคนก็จะชอบเพราะมันเป็นรถ SUV ใหญ่ของ Volvo เจ็ด ที่นั่ง ใหญ่ขนาดไหนให้เทียบงี้ครับ ขนาดประมาณ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ เจ็ด แล้วก็ Benz จี แอล เอส นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจึงได้ความใหญ่แบบ เจ็ด ที่นั่งมา โดยที่ เจ็ด ที่นั่งของ Volvo เบาะสามารถพับเข้าออกครับจากเบาะใดเบาะหนึ่งได้ แต่เบาะเป็นตัวแถวนะครับอ่ะซึ่งอันเนี้ยยังเป็นจุดที่ Volvo ยังรักษาเอาไว้แล้วดูดีมาก มารวมกับ Panoramic Glass อันนี้แล้วก็คือ EX90 ยังคงความอบอุ่นสไตล์ห้องนั่งเล่นสวีเดนไว้จากรุ่นก่อนหน้า พอ Minor Change ก็เพิ่มความรักโลกและทันสมัยเข้าไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมมองว่า สี่ล้านแปดแสนเก้า ที่เขามาพร้อมสเปค ห้าร้อยสิบเจ็ด ม้า พร้อมระยะทางวิ่งที่เป็น เอ็น อี ดี ซี แล้วเราตัดออกสักเหลือประมาณ หกร้อย กว่า นี่เป็นตัวเลือกรถยนต์ไฟฟ้าพรีเมียม ที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ ในชั่วโมงนี้หลังจากเปิดตัวเลยครับผม เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ EX90 ผมอยากบอกว่าตัวจริงนี่คือการ minor ใหญ่จาก XC90 ที่ผมว่าน่าสนใจมาก รวมถึงทำให้รถอ่ะมันดูเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ทันสมัยมากขึ้นเช่นกัน ตัวจริงนะครับ ตอนนี้โชว์ที่งาน Motor Expo หรือหลังจากงานแล้วเนี่ยก็สามารถไปดูได้ที่โชว์รูม Volvo นะครับผม ผมว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทั้งในแง่สเปคพรีเมียมของห้องโดยสาร แล้วก็ด้วยราคาที่ไม่ถึง ห้า ล้านด้วยเนี่ย แล้วได้รถขนาดใหญ่เท่ากับตัวท็อปของ เจ็ด ที่นั่งฝั่งเยอรมันด้วยเนี่ย ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะ เพราะส่วนตัวผมเองผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่า เฮ้ย รถคันนี้มีโหงวเฮ้งที่จะขายดีได้ไม่ยากเช่นกันครับ แล้วพบกันใหม่ในเทปถัดๆไป สวัสดีครับ